สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของอาชีพในฝันเองค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นคุณนุ่นจะอธิบายคำว่าอาชีพให้เด็กๆฟังก่อนนะคะคำว่าอาชีพก็คือการทำงานนั่นเองค่ะทำงานประจำโดยมีเงินนะคะเป็นค่าตอบแทนในการทำงานนะคะ ดังนั้นอาชีพเนี่ยสำคัญมากๆในการดำรงชีวิตนะคะ ดังนั้นเวลาคนเราเนี่ยโตขึ้นไปเขาก็ต้องประกอบอาชีพกันไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าผู้ใหญ่คนอื่นๆในครอบครัวของเราก็มักจะมีอาชีพเป็นของตนเองนะคะ โดยที่อาชีพที่เขาทำก็จะเป็นอาชีพที่เขาชอบแล้วก็ถนัดที่อยากจะทำนั่นเองนะคะ เอ แล้วเด็กๆมีความคิดอยากทำอาชีพอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าแต่ละอาชีพที่คุณครูจะพาเด็กๆไปดู มีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นคุณนุ่นจะพาเด็กๆไปฟังเพลงนะคะ ชื่อเพลงว่า โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงเราก็ไปเรียนรู้อาชีพต่างๆพร้อมๆกันเลย ไปกันเลยค่ะ
หนูจ๋าหนู คิดดูเสียให้ดีๆอนาคตที่จะสดสีโตขึ้นหนูนี้จะเป็นอะไร หนูอยากเป็นทหาร ป้องกันอริราชศัตรู
หนูอยากจะเป็นครูให้ความรู้เด็กๆทั่วไป หนูจะเป็นตำรวจวิ่งไล่กวดผู้ร้ายเร็วไว หนูจะเป็นอะไร อ๋อนึกได้เป็นพยาบาล
หนูจ๋าหนู ต้องเรียนรู้ ให้เชี่ยวชาญ หนูจะต้องขยันหมั่นทำการบ้านมาส่งคุณครู
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆฟังเพลงไปแล้ว เอ๊ะ เด็กๆคิดออกหรือยังคะ ว่าโตขึ้นอยากประกอบอาชีพอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณนุ่นจะไปบอกว่าแต่ละอาชีพมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อาชีพแรกนะคะ เป็นอาชีพคุณครูค่ะ ก็คือเป็นอาชีพของคุณนุ่นนั่นเองนะคะ หน้าที่ของครูก็คือให้ความรู้เด็กๆนั่นเองค่ะ อาชีพต่อมานะคะ เป็นอาชีพของแพทย์นั่นเองค่ะ แพทย์ก็มีหน้าที่รักษาผู้ป่วยนะคะ ให้ปลอดภัยจากอันตราย ไม่ว่าจะเกิดจากการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุนะคะ ต่อมาอาชีพชาวนา ก็คือเป็นเกษตรกรนั่นเองค่ะ คอยปลูกข้าวให้เรารับประทานนั่นเอง อันนี้สร้างรายได้ได้ดีมากเลยนะคะเด็กๆ ถ้าเกิดพวกชาวนาขยันปลูกข้าว ก็สามารถสร้างรายได้ได้ดีมากๆเลยค่ะ อาชีพต่อมาเป็นอาชีพนักร้องค่ะ หน้าที่ของเขาก็คือ สร้างความบันเทิง ความสนุกสนานให้แก่ผู้คนที่มาฟังเพลงค่ะ ต่อมาก็คือ หัวหน้าพ่อครัวค่ะ หน้าที่หลักของเขาก็คือทำอาหารให้เรารับประทานค่ะ เวลาที่เราไปร้านอาหารนะคะ ต่อมาเป็นอาชีพสัตวแพทย์ค่ะ เขามีหน้าที่ดูแลน้องหมา น้องแมวสัตว์ต่างๆ ที่มีอาการเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุ ก็สามารถมาหาสัตวแพทย์ได้เลยค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะ ช่างตัดผม อาชีพนี้นะคะ สร้างรายได้ได้ดีมากๆเลยเช่นกันค่ะ มีหน้าที่ตัดผมให้แก่เด็กๆ ผู้ใหญ่ ทุกเพศ ทุกวัยเลยค่ะ อาชีพต่อมานะคะ เป็นวิศวกรค่ะ มีหน้าที่ออกแบบบ้านต่างๆ ที่เราต้องการนะคะ วิศวกรจะจัดการให้เราหมดเลยนะคะ แล้วก็ไปติดต่อช่างก่อสร้างให้มาทำให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะเด็กๆ อาชีพนี้คือนักดับเพลิงค่ะ กรณีมีไฟไหม้ก็สามารถติดต่อนักดับเพลิงได้เลย เขาจะไปช่วยเหลือดับเพลิงให้กับเด็กๆค่ะ อาชีพนี้ก็เสี่ยงอันตรายมากๆเลยนะคะ ต้องปรบมือให้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับอาชีพต่างๆที่คุณครูนำมาแนะนำแล้วก็เรียนรู้กันในวันนี้ มีอาชีพไหนที่เด็กๆอยากเป็นบ้างคะ อืม คุณครูนุ่นอยากรู้จังเลย เดี๋ยวหลังจากจบวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ เด็กๆช่วยบอกครูนุ่นหน่อยนะคะ ว่าเด็กๆโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะคะ อยากทำอาชีพอะไร แล้วเพราะอะไรเด็กๆถึงอยากทำอาชีพนั้น อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ มาบอกคุณนุ่นด้วยนะคะ คุณนุ่นรออยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณนุ่นต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ